ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับแขก
ติดเล่นแล้วเหรอครับ
วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ที่เราจ้างเขามานะครับ เป็นค่าตัวแพงมากนะครับถ้าเป็นน้องๆก็ต้องเป็นเบอร์ตอง
ครับผม อา
ฟรีแลนซ์ที่จะไม่อยู่ประจำร้านนะต้องนัดล่วงหน้าแล้วก็รอชั่วโมงหนึ่งให้น้องเข้ามา
ครับผม อืม ทำไมคุณดูรู้เยอะจังวะเรื่องพวกเนี้ย
อ่านสารานุกรมมาอ่านสารานุกรมมานะครับ
อ๋อ
เป็นคนชอบศึกษาแบบอาชีพน่ารู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมโอเค
ก็อ่ะแนะนำตัวสิ
สวัสดีครับ ผมปั้นนายปั้นเงินครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหุ้นเรื่อง เรื่องของหุ้น NRF
NRF
ครับ
นะครับ
บริษัท Plant Based ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่ตั้งเป้าจะใหญ่ที่สุดในโลก
<laughs> ครับ
เดี๋ยวโดนกลตเรียกนะ
อ๋อ ลืมลืม
นะครับนะ
ที่ตั้งเป้าจะเป็น Plant Based ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ่ะนะครับ NRF ก็เป็นธุรกิจ
ที่เพิ่ง ไอพี
ที่
โอ มา
เพิ่ง ไอ พี โอ
ครับ
ปีแล้วป่ะ
ปีนี้ เออ ปี หกสาม ใช่ๆ ปีที่แล้วอืม
ปีหกสามนะก็ ธุรกิจเข้าใจง่ายมาก
อืม
จนเรากำลังตั้งคำถามว่าจะพูดยังไงให้ถึงครึ่งชั่วโมงดีวะ
<laughs>
ถ้าสรุปให้จบภายในสองนาทียังได้เลยอ่ะคือธุรกิจไม่ซับซ้อนเลยอ่ะว่าดีกว่านะครับ
อะ ครับผม
NRF เป็นธุรกิจอาหาร
อา
นะครับ ก็ผลิตและจำหน่ายอาหารนะครับ
ใช่
ก็มีทั้งผลิตเอง
อา
จำหน่ายเอง
โอ อี เอ็ม
ผลิตเองถูกรับจ้างผลิตก็คือผลิตให้เขาแล้วก็ให้เขาไปขายเอง
อืมๆ โออีเอ็ม ใช่
นะครับ แล้วก็มีแบบไปลงทุนในบริษัทอื่น ก็คือไปถือหุ้นในธุรกิจอาหารอีกทีก็มี
ใช่ ครับ แต่เน้นแต่เน้นเป็นพวก
นะครับ
Food Tech นี่เออ
ฟู้ดอ่าเน้นฟู้ดนะนะครับ
เน้น Food Tech
ก็โครงสร้างหลักๆเนอะโครงสร้างหลักๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมขอเรียกว่ามาจาก traditional food ดั้งเดิม ก็คืออาหารดั้งเดิมนะครับ
อืม ครับ
อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีกลมๆแล้วกันมาจาก plant based
อืม
ก็คือธุรกิจอาหารที่มาจาก
พืช
พืช
ครับ
นะครับ แล้วก็มีส่วนอีกกระจ้อยหนึ่งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
<chuckles> แอลกอฮอล์พ่นมือ
เอ่อเป็น functional product ก็เป็นแอลกอฮอล์พ่นมือใดๆนะครับ
เออ ครับผม
แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลมีอะไรนู่นนี่นั่นก็เป็นส่วนน้อยนะครับ
อืมๆ ๆ
คราวนี้เนี่ยตัวของ NRF นะครับ ก็เป็นธุรกิจที่มีทำธุรกิจมามากกว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็ส่งออกไปมากกว่า
ครับ
ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะครับ ก็ไปอเมริกาเหนือ ยุโรป เอเชีย โอเชียเนีย อะไรว่าไป นู่นนี่นั่นมากมายนะครับ
ครับ
ตัวธุรกิจผมขอพูดส่วนหลักก่อนนะครับ ตัวธุรกิจเนี่ยนะ ตัวธุรกิจหลักๆนะครับ ที่เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาที่เป็น traditional food เนี่ยนะครับ
ก็คือตัวซอสอา
ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากตัว recipe mix นะครับ ก็คือพวกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ซอส น้ำพริกเผา อะไรอย่างงี้เปล่า?
เออที่แบบเอาไปปรุงอาหาร
อา
อ่า แบบไอตัวสูตรสำเร็จรูปสำหรับปรุงอาหาร
สำเร็จรูปแบบไม่ คือคือคุณไม่ต้องไปตำพริกใส่ไม่ต้องไปใส่น้ำปลาอะไรอย่างงี้เขาปรุงมาให้สำเร็จรูปแล้ว
อ่าอะไรเออ ประมาณนั้นเออเขาเรียกว่าเขาเรียกรู้กันว่า recipe mix นะครับ
อืม
อัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ready to eat
อืม
ก็คือพร้อมกิน คิดง่ายๆก็พวกอาหารแช่แข็งที่ไปเวฟแล้วกินได้เลยนะครับ
ครับ อา
สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น basic seasoning ก็พวก
ซอสใช่ไหม
เครื่องปรุงรสซอสอะไรพวกนี้นะครับที่เหยาะๆอะไรเงี้ยนะ
อา ครับผม
นะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นอย่างอื่นนะครับโดยที่นะครับโดยที่มีสินมีตัวธุรกิจหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับที่เป็น โอ อี เอ็ม อยู่ทั้งหมด สองร้อย แบรนด์
เย็ดเข้เยอะมากโอ
เยอะมากนะครับแล้วก็มีทั้งหมด
อี เอ็ม
สองพัน เอส เค ยู
อืม
นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วนที่เป็นของ
อืม
NRF เองนะครับที่เป็นแบรนด์ของเขาเองเนี่ยมีทั้งหมดหกแบรนด์ด้วยกันนะครับก็
แบรนด์ ครับ เช่นเช่น
อ่ะขอชื่อของเขา
อืม
<laughs> ชื่อเขามีพ่อขวัญ
พ่อขวัญ
ดีดี้
ดีดี้
นะครับไทยดีไลท์รีแบรนด์แล้วก็
ครับผมอืม
ชังชังจี้
ไม่รู้จักเลยสักอันหนึ่ง
แซบสู้พวกนี้มันไม่เขาไม่ได้
ไม่ได้ขายใช่ไหม
เจาะกลุ่มในไทยอยู่แล้วแหละนะนะครับก็ส่วนใหญ่น่าจะเน้นต่างประเทศนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็จะเป็นพวกเครื่องแกงน้ำพริกเผาซอสปรุงรสผงซุปนะครับใดๆต่างๆว่าไปนะครับโดยภาพรวมของ
อา อืมๆๆ
traditional food แล้วเนอะคือทั้งหมดเนี่ยเป็น โอ อี เอ็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับสองร้อยแบรนด์กับหกแบรนด์
เยอะ เยอะเยอะ
แต่เป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับก็ต้องถือว่าบริษัทก็มี
อืม โอ อี เอ็ม เท่าไรนะ
สองร้อยแบรนด์แต่ครองสัดส่วนรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อา
ถือว่าก็สัดส่วนของตัวเองก็เยอะนะแต่
อืมๆๆแบรนด์แบรนด์อะมีรายได้เยอะเหมือนกัน
ซึ่งเราพูดอย่างนี้แล้วว่าถ้าเราดูธุรกิจพวกนี้เป็นแบรนด์ของตัวเองจะดีกว่า
อืม
เพราะว่า
margin เยอะกว่า
มันจะได้ margin เยอะกว่าในการขายในพวกนี้เพราะว่าถ้าเราทำ
ใช่
โอ อี เอ็ม เนี่ยเราก็ต้องหนึ่งคือก็ต้องไปขายให้เขาเขาต้องไปเอากำไรอีกทีนึง
อืม อืม
ข้อแรกนะครับข้อสองก็คือว่ามันต้องมีการแข่งขันระหว่างโรงงานเรากับโรงงานอื่น
ใช่
มันก็ต้องมีการตัดราคาแข่งกันใดๆก็ว่าไปนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ความสามารถในการทำกำไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาดูธุรกิจพวกนี้ให้ดูธุรกิจที่มองแนวโน้มว่าสินแบบตัวโครงสร้างสัดส่วนรายได้ที่มาจากแบรนด์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็จะดีนะครับคราวนี้เนี่ยพอมาดูสัดส่วนรายได้จากรายทวีปแล้วนะครับก็จะเป็นอเมริกาเหนือ
ตัดราคา แน่นอน อืม ครับ ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยุโรป
อืม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
เอเชีย สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเชียเนีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็
อืม
ลูกค้าในไทยที่ส่งออกสินค้าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ภาพรวมแล้วเนี่ยก็เป็น traditional food ทั่วไปเนอะฟังอย่างนี้คิดถึง เอ็กซ์ โอ
เอ็กซ์ โอ
ซอสหุ้นซอสหุ้น ready to eat หุ้น seasoning พอๆกันเลยนะครับแล้วก็แต่ เอ็กซ์ โอ นี่น่าจะเน้นไปที่ยุโรปเป็นหลักนะครับอันนี้เน้นหลักๆก็ยุโรปอเมริกาเหนือใกล้ๆกันนะครับ
อืม ครับผม
กลุ่มที่สองที่เป็นตัวที่เขาชูเลยนะครับก็คือ plant based เดี๋ยวกลับมาพูดสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าไปแตะอันสุดท้ายนิดนึงนะครับก็คือ functional product
ครับผม อา
สัดส่วนได้ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นวิตามินเจลแล้วก็พวกวิตามินช็อตเจลล้างมือนะครับ
อาๆอา
ก็ไม่มีอะไรมากนะ สามเปอร์เซ็นต์ก็
ก็ทำมาเพื่อเซิร์ฟตอนโควิดเนี่ยแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมา
อ่าก็ ก็ไม่ได้เน้นนะครับ
แล้วเรา เราอยากรู้ว่าทำทำไม เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับของเดิมเหรอ หรือว่ามีวัตถุดิบเหลือมาใช้ขนาดนั้น
ก็อาจจะมีกำลังการผลิตเหลือ ก็ได้
เออเพราะว่าพวกซอสมันต้องมีน้ำอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่หมายถึงว่าถ้าซอสขายไม่ดีสม in case นะ in case นะครับหมายถึงว่าถ้าซอสขายไม่ดีแล้วอาจจะมี
อื มๆๆ
หนึ่งคืออาจจะมีคนงานเหลือหรือเปล่าหรือืว่ามีลายผลิตที่
อ ม อืมๆ
สามารถทำได้เหมือนกันหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ใช้ลายเดียวกันเพราะว่าใบผลิตอาหารกับใบผลิตพวกเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยมันคนละส่วนอยู่แล้วแหละแต่มันอาจจะเขาเรียกว่าสร้างรายได้มาชดเชยหรือเปล่าช่วงที่อาหาร
ใช่เออ
drop ลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมองว่า
อื ม
ถ้าอนาคตต่อไปแอลกอฮอล์ขายดีก็อาจจะนำมาชดเชยได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะก็
ครับ อา
ก็ว่าไปนะครับ
ครับผม
คราวนี้นะครับต่อไปก็พูดถึง plant based นะครับซึ่งเป็นส่วนที่เขาชูประเด็นนะครับแล้วก็ให้โฟกัสมากๆนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำมาจากพืชนะเนื้อที่ทำจากพืชนะครับก็เน้นตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำสู่ปลายน้ำเลยนะครับ
คุณเคยกินไหม เนื้อที่ทำมาจากพืชอะ
เนื้อที่แบบพืชไม่เคยแต่เคยกินพืช ก็ plant based ก็คือพืชเปล่าวะเต้าหู้อย่างเงี้ยก็ถือว่า
เฮ้ย ก็ใช่
plant based ป่ะ
อาแล้วแบบที่มันแปรรูปเป็นแบบพวกเนื้อสเต็กอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยกินไหม
ก็ประเด็นอ่ะคือ plant based ที่เป็น plant based จริงๆอ่ะเขาทำเป็นเนื้อวัวซึ่งเนี่ยไม่กินเนื้อวัวก็เลยไม่รู้จะไปกิน
เออ
plant based เพื่อได้รสชาติเนื้อวัวทำไม
อ๋อ
กินไปก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนแต่ถ้ามีหมูก็อาจจะลองชิมอะไรเงี้ย
เออๆ ผม ผมก็อยากลองชิมเหมือนกันว่ะ
ไม่แต่ผมเคยกินที่เป็นอาหารเจเคยกินป่ะก็ plant based เหมือนกันป่ะอย่างนั้นอ่ะ
อาก็ใช่
เออที่เป็นเป็นหมูเจเป็ดเจ แต่เราเข้าใจว่าอันนั้นน่ะเขาไม่ได้ทำเป็น
เออ
plant based แบบเนี้ย plant based แบบที่
อา
NRF Focus คือมันทำเพื่อชดเชย
เหมือนเป๊ะเลย
ให้มันเหมือนที่สุดแต่อันนั้นมันคือแบบรูปลักษณ์
อา อื
แบบ
ม
ก้มก้มแก้มอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้น
เออแต่ก็ดีนะอนาคตเผื่อผมจะได้อุดหนุนเพราะผมเป็นคนที่ถือศีลห้า ไง
มึงผิดตั้งแต่ข้อสามแล้ว
<laughs> ไอ้ข้อสามไม่ใช่พูดโกหกเนี่ยผิดข้อสี่ไม่ใช่ข้อสามข้อสามไม่เกี่ยวเดี๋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 ยวแฟนผมฟังแล้วเดี๋ยวข้อสามนี่ซวยเลย
มึง อะไร มีไอดอลเป็นใครหรือเปล่า
<laughs> ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
นะครับก็ห่างคุกห่างตารางกันมานิดนึงนะครับกลับมาที่
ได้ครับ
<laughs> plant based กันต่อนะครับตัว
<laughs>
plant based เนี่ยนะครับเขาจะลงทุนโดยไปถือหุ้นในบริษัทอื่นเป็นหลักนะครับก็ตัว มีลงทุนใน ในตัวเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในบริษัท Plant and Bean นะครับก็จากถือหุ้น
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งเป็น
ครับผม
strategic partner นะครับที่ตัวบริษัทนี้อยู่ในที่บอสตันประเทศอังกฤษนะครับ
ครับผม
ก็ พยายามจะโฟกัสตรงนี้นะครับแล้วก็มีเข้าซื้อบริษัทสตาร์ทอัพนะครับที่ชื่อว่า
ใช่
Ocean Hugger Food นะครับ
อา
ถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อยู่ที่อเมริกานะครับก็ทำเรื่อง Plant Based Sushi นะครับแล้วก็
อืม
ทำแผนการตลาดในไทยด้วยเนาะสองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีการออกอีเวนต์ออกซูเปอร์มาร์เก็ต
เชี่ย อืม
ร่วมมือกับ distributor ต่างๆนะครับก็
Plant-based ซูชิก็มีเหรอเพิ่งรู้
Plant Based Sushi
โอ้โฮแม่งล้ำขนาดนั้นเลย
นี่ คำตอบก็คือปลาดิบก็ไม่กินไง แล้วจะไปกิน plant-based ซูชิทำไมวะ
<laughs> กำลังจะถามอยู่เฮ้ย
เออไม่ไม่มีประโยชน์ในเราไม่มีประโยชน์กับวงการนี้เลยอะ
แล้วถ้าเป็น plant-based ซูชิที่อาบุริแล้วอะ
อาบุริคืออะไร
เอาไฟมาลนไง
เป็นลนเราก็ไม่กินมันต้องทอดแบบ deep fry แบบเทมปุระอย่างเงี้ยกินเทมปุระโรลเงี้ยกินนะก็อ่ะนะครับ
<laughs> อ่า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  โอเค ว่าจะไปหากินดู
คราวนี้อ่ะนะครับคราวนี้ก็เขาก็มีเป้าใดๆมากมายนะครับในการจะขยาย
plant-based ตัวเนี้ยเหรอ
plant-based นะครับแล้วก็วางแผนเป็น venture นะครับลงทุนในสตาร์ทอัพต่างๆเนอะเพราะว่าตัว
อืม
plant-based มันก็ไม่ได้มีผู้ชนะแบบ ขาดเด็ดขาดแบบมันไม่มีการพูดว่าเฮ้ยวันนี้เราจะกิน
ชัดเจนอย่างเงี้ยอ่า
plant-based เรากินยี่ห้อไหน
อ่า
ในในโลกนี้มันยังไม่มีขนาดนั้นเพราะว่าธุรกิจมันยังอยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตเนอะ
ครับ อืม
ก็มีคนพูดว่ามันน่าจะ เป็นเทรนด์ในอนาคตที่จะมานะครับแต่คราวนี้ก็คงต้อง
อืม อืม
คงต้องมาพูดกันถึงว่า มันจะมาไหม
อืม
อีกด้วยเนอะมันก็อาจจะไม่ได้เป็น
มัน megatrend ขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้เหมือนกัน ในในมุมมองพี่
เราว่าไม่
ไม่ ผมผมส่วนตัวผมผมก็รู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้ขนาดนั้นนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนแม่งนับแบบ
มีคำถามคือมีขนาดตลาดไหมมี
อ่ามีมีมันมีอยู่แล้วเออ
มีอยู่แล้วมีใหญ่ระดับหนึ่งแต่เราคิดว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหมายถึงว่าไม่ได้เป็นเทรนด์ขนาด
ใช่ อืม
อีคอมเมิร์ซหรือว่าขนาดแบบเอ
เออ ฟินเทค
ไอ FinTech อะไรพวกเนี้ยมันก็มีระดับหนึ่งแต่สุดท้ายคงมาคัดกันที่ราคาแหละ
อ่า อืม
เพราะว่าถ้า plant-based ราคาถูกกว่าเนื้อจริงๆ
อ่า
คนอาจจะซื้อในเชิงราคาก็ได้คืออาจจะไม่ได้ซื้อในเชิงของซื้อในเชิงของคุณภาพอย่างพูดถึงตัวนึงแล้วนึกถึงไอ้นี่กลิ่นวานิลา
แล้วมันเหมือนเป๊ะ อ่า อืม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 
เออหลายคนจะรู้รู้จักใช่ไหมว่าวานิลาเนี่ยทำมาจากพืชเออเป็นฝักแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ที่เรากินวานิลากันน่ะ
เป็นฝักเออ มันเนื้อสังเคราะห์
มันมาสังเคราะห์
อืม
ซึ่งจริงๆเราวานิลาจริงกับวานิลาสังเคราะห์โครงสร้างเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ในเชิงสามมิติก็ไม่มีสิ่งใดที่แตกต่างกันแต่สังเคราะห์แล้วถูกกว่ามาก
อืม อืม
ดังนั้นทุกวันนี้ก็ไม่มีใครสนใจจะใช้ของจริงก็ใช้สังเคราะห์ก็ได้
อืม
ถูกไหมดังนั้นกลายเป็นว่าคนอาจจะไม่ได้โฟกัสว่ามันต้องจริงหรือสังเคราะห์แต่คนอาจจะโฟกัสเรื่องราคาเป็นหลักหรือเปล่า
อืม อืม
ดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งคำถามเหมือนกันเนาะนะครับอ่ะต่อไปก็มีไปลงทุนในแพลตฟอร์มนะครับลงทุนในบริษัท Boosted Commerce ยู
อืม
เอส เอ นะครับลงทุนไปเก้าสิบเอ็ดล้านบาทช่วงไอ
ครับ นี่
พี โอนะ
ขายโปรตีนมั้งใช่ไหม
เออก็เป็น online selling นะครับแล้วก็พยายามจะ
อ่า เหมือนไอ้บริเหมือนไอ้บริษัทเนี้ยมันมี
push สินค้าเข้าไป
product เป็นโปรตีนขายใน Amazon อยู่แล้วเออก็คือแบบมียอดขายใน
อ๋อ
Amazon ที่ค่อนข้างดีแหละก็เข้าไปซื้อ
อืม เข้าไปซื้อ
ใช่เพื่อที่จะทำหวังว่าจะเอาอาหารไปขายอีคอมเมิร์ซ
อ่า
ซึ่งเขาก็มีแผนจะ เอ็ม แอนด์ เอ กับบริษัทพวกนี้แหละเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม ก็เป็นบริษัทที่ดูมีเป้าหมายในเรื่องของการ
ไปฝั่งอาหาร
ลงทุนในบริษัทอื่นชัดเจนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเทียบ รายได้หลักของเขามันเป็นรายได้จากการผลิตอะ
อืม
แต่เขามีเขามองดูเหมือนมันดูเหมือนไอ้นี่มากกว่าดูเหมือนกองทุน <laughs> เหมือนกองทุนที่ไปลงทุนเออกองทุนอาหารเทคอาหาร
กองทุนอาหารเทค ฟู้ดเทคเออ
แล้วไปลงทุนในนู้นในนี่แต่มันไม่ได้ดูเป็นอะไรที่แบบไปแบบขยายโรงงานอะเออ
แต่ว่าคือรายได้หลักเขามันยังมาจาก เออแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะขยาย
traditional แต่เขาอาจจะลงทุนแบบ เท็น เอ็กซ์ ก็ได้นะแบบว่าสตาร์ทอัพไงได้
อืม
เท็นเอ็กซ์
อืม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 เออใช่เขามีความเขาเคยพูดเหมือนกันว่าเนี่ยสมมุติว่าเขาลงทุนไปสักร้อยบริษัทแล้วมันมีหนึ่งบริษัทกลายเป็นยูนิคอร์นหรือว่าโป๊ะขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็คือรวยชิบหายไว้ป่วงเลยแบบนั้น อืม ก็
ก็คุ้ม
ก็ปัวใช้คำว่าปัว
อืม ปัว
ปัวได้นะฮะ
ครับผม
อ่ะต่อไปนะครับล่าสุดอ่าหนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับบริษัทได้ NRF ได้ลงทุนในบริษัท จี ที เอช นะครับก็คือผลิตหนัง
ก็คือผลิตหนัง <laughs> หนังไก่เนี่ยไม่ใช่เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว จี ดี เอช เป็น จี ดี เอช แล้ว
เอออ่ะบริษัทลงทุนในบริษัท Golden Triangle Health นะครับ
ครับผมทำอะไรครับ
Golden Triangle นี่ <laughs> คิดดีไม่ได้นะฮะอ่ะนะครับก็ลงทุนในลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับกัญชง
สามเหลี่ยมทองคำ ครับผม กัญชงกัญชา
เนอะนะครับกัญชงก็
เทรนนั่นแหละ
เทรนกำลังมาเนอะเดี๋ยวนี้ใครพูดถึงกัญชงหุ้นก็ขึ้นขึ้น
ครับผม อืม
นะครับแต่ก็ไปดูนิดนึงว่าเทรนมันมันเขาเรียกว่ามัน significant ระดับไหนอ่ะหมายถึงว่า
ครับ มันมายาวมันมาจริงมันมาอยู่นานมันขนาดตลาดมันมีคู่แข่งเยอะอะไรแค่ไหน
คำถามอย่างนี้ก่อนว่าทุกวันนี้เรากินกัญชาเพราะอะไรถ้าเอาตรงๆเลยนะ
อืม
กินเพราะเมาเปล่าวะหมายถึงว่าอ่ะมันมีส่วนหนึ่งกินเพื่อรักษาโรค
อืม
แต่คงไม่คงส่วนน้อยมากที่ซื้อ functional drink ไปเพราะหวังรักษาโรคอ่ะ
อืม
ถูกไหมถ้าคุณจะรักษาโรคจากกัญชาจริงคุณควรจะไปซื้อน้ำมันกัญชาเป็นหลัก
อืมอืม
ดังนั้นทุกวันนี้มุมมองเรานะที่เราไปแคลิฟอร์เนียมาอย่างเงี้ยที่เป็นรัฐที่เปิดกว้างด้านกัญชาอย่างเงี้ยเขาก็มีคุกกี้กัญชาขายมีกัญชาขายมีอะไรนู่นนี่นั่นเงี้ยเขาก็ขายในเชิงของความเป็นบันเทิงอ่ะ
อืม อ่า บราวนี่ อ่าเป็นสันทนาการ
เพื่อแบบ สันทนาการแล้วก็กินแล้วต้องเมา
อ่า
กินแล้วต้องลอยกินแล้วต้องเคลิ้มสุข
อ่า อ่า
กินแล้วต้องเหมือนดร. สเตนที่แบบ <laughs> เขาบอกว่าดร. สเตนคนเขียนบทนี้คือต้อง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 สูบกัญชาด้วยนะเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงาม
อ่า แต่
แต่แต่ไอ้กัญชงในไทยหรือว่ากัญชาในไทยใดๆก็ตามที่เป็นผลิตภัณฑ์ทั่วไปอยู่ทุกวันเนี้ยไอ้ปริมาณที่ใส่อยู่ทุกวันเนี้ยมันไม่เมาอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
หรือว่ามันมีการสกัดสารบางอย่างมาใช้ที่สารสกัดส่วนเนี้ย
เอ เอช ซี อะไรสักอย่างหนึ่งวะ
มันจะมี ที เอช ซี มันจะมีสองตัวเออนี่เป็นเภสัชแต่ก็
เออ
<laughs> อย่าถือสาอะไรมากนะครับก็มีกลุ่มแคนนาบินอยด์อะไรก็ว่าไปมันก็จะมีกลุ่มที่เมาไม่เมาออกฤทธิ์นู่นนี่นั่นเนี่ยซึ่งทั่วไปที่อยู่ในท้องตลาดทุกวันเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้เมาขนาดนั้นนะอืมดังนั้นเนี่ยคำถามคือเราต้องถามว่าแล้วเทรนด์นี้จะไปยังไงต่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม ใช่คือหรือว่ามันเพื่อการผ่อนคลายเจริญอาหารอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
หรือใดๆอะไรเงี้ยเราคงต้องเราตอบไม่ได้เนอะเพราะเราไม่เราไม่รู้ว่า
อืมอืม ไม่ได้ทำวิจัยจริงจัง
ต้องเราอย่างนี้ดีกว่าว่าตัว ตลาดอ่ะมันยังไม่ response ออกมาเต็มๆว่าเขาเจาะกลุ่มตลาดไหน
อืม
สันทนาการไหมหรือ
อืม
functional drink
อืม
หรือกินเพื่ออะไร วันนี้เรายังไม่รู้ว่าทุกวันนี้ที่จะทำกัญชงกัญชาออกมากันเนี่ยคือคุณมุ่งหวังว่ากินแล้วเมาเลย
อืมอืม
หรือว่ากินแล้วต่อต้านมะเร็งเป็น
อืม
functional drink เหมือนกินแบบน้ำผักน้ำผลไม้แบบนี้
อืม
ดังนั้นคงต้องไปหาคำตอบกันอีกทีว่าทุกวันนี้เทรนด์มันไปทางไหน
อืม
แล้ว response ของผู้บริโภคเขาเห็นด้วยหรือเปล่ากับ movement ที่จะไปเนาะเพียงแต่มันเป็นเทรนด์ที่ระดับโลกอะแล้วว่าเขาพูดถึงสันทนาการหมดอะเขาไม่ได้มีใครมา
อืม อืมอืม
เพราะว่าตัวจริงๆกัญชาไม่ได้มีงานวิจัยในเชิงการแพทย์เกี่ยวกับการรักษาโรคมากนักนะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้มูลค่าตลาดใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของสันทนาการเป็นหลักเนาะ
อืม แต่ถ้าจากประสบการณ์ผมอะในฐานะคนที่เคยลอง ก็
ลองที่ไหน
โอ้ยตั้งตั้งนานแล้ว
ไปเวียดนามหรือเปล่าใช่ไหมเวียดนามมีเป็นฟรีนะครับ
อืมใช่ใช่ ก็มีมีมีหลายที่ในในไทยก็อาจจะมีบ้างนะครับ
อืม
ก็ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นไปอย่างที่เขาพูด มันอาจจะทำให้เราผ่อนคลายได้ ผ่อนคลายได้จริงหนึ่งผ่อนคลายได้จริงเจริญอาหาร
อ่า
อ่า อันเนี้ยกินกินข้าวอร่อยขึ้นจริง แล้วก็เรื่องของสันทนาการอะไรเงี้ยอารมณ์ดีตอนนั้นคือความค้งความคิดอะไรเงี้ยมันมาหมด แต่ว่าถามว่ามันจะสกัดออกมาใช้ยังไง ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เสพผ่านการผ่านการที่เขาเสพกันทั่วไป
อืม
หรือมันก็อ่านน้ำมันกัญชาผมก็เคย น้ำมันกัญชาที่เขาบอกว่าทำให้หลับอะเอ้ยผมหลับแบบหลับปุ๋ยพรทิพย์เลย
อืม อืม
แบบหลับปุ๋ยแบบไม่รู้สักไม่รู้เรื่องเลยอะ
ปุ๋ยพันทิพย์ไม่ได้ปุ๋ยพันทิพย์ไม่ได้
เออ เออนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใครขำกดหนึ่งให้ด้วย
<laughs> สุดท้ายแล้วมันมันจะออกมาเป็น product ยังไง แล้วฤทธิ์ของมันอ่ะ มันจะรุนแรงเท่าตอนที่เราเสพหรือเปล่า
ไม่ตอบได้เลยว่าไม่น้อยมาก
อืมก็ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าแบบจะเป็นยังไง
ก็ไอ้ผลิตภัณฑ์กัญชาทั่วๆไปที่ขายที่ไพภูเบศที่อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ
อืม อืม
หลายๆคนกินแล้วหัวเราะก็คือเป็นความมโนส่วนตัว
มโนทิพย์ <laughs> เมาเมาทิพย์เมาทิพย์
มโนเป็นกัญชาทิพย์ เมาทิพย์
<laughs> เออ เมาทิพย์จริง
เมาทิพย์เหมือนบางทีเราไปกินม็อกเทลอะกินแล้วเพลินแต่ไม่รู้หรอกว่าเนี่ยไม่ใส่แอลกอฮอล์คือเมาทิพย์ไปก่อนแล้วก็เอาเหรออ่าก็มีมีความเมาทิพย์ใดๆขึ้นมาอ่ะ
เออเออ เมา <laughs> เออ ครับผมอ่า
พูดเชิงตัวเลขสิ
มาครับฝั่งฝั่งปริมาณเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสัดส่วนรายได้ส่วนใหญ่ครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังมาจากฝั่งของอ่า ethnic food ก็คือพวกซอสพวกอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับผมส่วนที่เป็น plant based food เนี่ยรับรู้มารายได้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท แต่รายได้ที่เป็น plant based food เนี่ยมันเติบโตขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอาหารไทยเนี่ยมันเติบโตขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าหลักๆแล้วมันมีการจ้าง โอ อี เอ็ม มีออเดอร์เข้ามา แล้วก็จากฝั่งอเมริกาเหนือเนี่ยคิดว่าปีที่แล้วพอมันมีโควิดอ่ะมันเลยทำให้ demand ของสินค้าที่เป็น ready to eat จากอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้น คนไม่ออกจากบ้านกันทำให้ทางฝั่งนั้นคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขาต้องมีการสั่ง ready to eat ready to eat มามากขึ้นนะครับผมก็อันนี้เป็นคร่าวๆของรายได้หลักๆ ส่วนสินค้าอื่นๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ล้านก็คือไม่ได้เยอะมากมาย โดยรวมแล้วเนี่ยรายได้ของ NRF เนี่ยโตขึ้นมาจาก หนึ่งพั หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านในปี สองห้าหกสอง เนี่ยโตขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับคิดเป็นประมาณบวกสามบวกอ่า ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าเกิดว่าไปดูต่อว่าโอเคหลังจากที่รายได้มาแล้วเนี่ย Product Mix ของเขาที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างคือ Product Mix เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการปรับสัดส่วนพอร์ตของสินค้าที่เขาขายเดิมทีเขาอาจจะมี
อืม
โอ อี เอ็ม เยอะแต่อย่างที่บอกว่า โอ อี เอ็ม เนี่ยทำ margin ได้น้อยเพราะว่ามันต้องมีการแข่งขันกับโรงงานอื่นที่แบบรับจ้างผลิตเหมือนกันแล้วก็
อืม
ถ้าส่งต่อไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็ต้องไป mark up กำไรเพิ่มอีกดังนั้นแล้วมันก็ไม่สามารถ ทำราคาตรงนี้ได้ดีขึ้นเท่ากับพวกแบรนด์ของตัวเองที่ทำแล้วจ่ายจำหน่ายได้กำไรเลย
อืม
นะครับก็ Product Mix ช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มปรับ มาเป็น Product ของตัวเองมากขึ้นอย่างที่บอกว่าอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตัวแบรนด์นะครับผมก็หกแบรนด์เนี้ยทำกำไร ได้สูงขึ้นจากเดิมเนี่ยปีที่ผ่านมา Gross Profit Margin อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขยับขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสาม นะครับผมคิดเป็น Gross Profit มาอ่า Gross Profit เนี่ยมันโตขึ้นประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี สองห้าหกสาม เนี่ยมันเป็นปีที่ NRF เข้าตลาดหุ้นดังนั้นแล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่าย one time เข้ามารับรู้ตรง เอส จี แอนด์ เอ พวกค่าใช้จ่ายในการบริหารมีการ
อืม
ไอ พี โอ นะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมามีการรับรู้ค่าใช้จ่ายจาก City Food เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารเนี่ยแหละ ของเขาที่เขาไป take มาแล้วก็รับรู้เต็มเต็มปีหลังจากที่น่าจะ take มาตอนปีสองห้าหกสองก็เลยมาเริ่มรับรู้ตอนไตรมาสหนึ่ง สองห้าหกสามแล้วก็รับรู้มาเต็มปีมันเลยทำให้ตรงนี้มีรับรู้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งถ้าเทียบ เอส จี แอนด์ เอ to Sale แล้วเนี่ยปีสองห้าหกสองเนี่ยทำไว้ได้ หนึ่ง สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนปีสองห้าหกสามเนี่ยทำไป สิบอ่าทำไป สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าถ้าเทียบเป็น เอส จี แอนด์ เอ to Sale เนี่ยมันลดลงก็ถือว่าดีขึ้นเพราะว่าทำยอดขายได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนตัว net profit นะครับถ้า net profit เนี่ยเราควรจะดูกันที่ตัว normalized profit ที่เหมือนกับว่าตัดค่าใช้จ่าย one time ออกตัดค่าใช้จ่ายพวกเกี่ยวกับการเทคบริษัทค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ ไอ พี โอ ตรงนี้ออกเราก็จะมาดูที่ค่าใช้จ่ายอ่าไม่ใช่กำไรจากการดำเนินงานเพียงอย่างเดียวกำไรจากการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสองล้านบาทเติบโตขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีสองห้าหกสองที่ทำได้หนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทโดยประมาณนะครับก็ถือว่าทำทำ product การปรับเปลี่ยน product mix การลดต้นทุนอย่างเงี้ยมันมีผลตรงนี้เหมือนกันแล้วก็การ take over อ่า City Food เข้ามาตรงนี้มีผลมากอีกอย่างหนึ่งเรื่องของ อ่า plant based เนี่ยมันถือว่าเป็นตัวใหม่ที่เขาเริ่มทำนะ แต่ว่าเวลาคนมอง NRF อ่ะคนจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นบริษัท plant based food แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า plant based food อ่ะเป็นรายได้เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ของเขา ดังนั้นณวันนี้เราอาจจะมองเขาเป็นบริษัทซอสก่อนก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันอนาคตถ้าสัดส่วนรายได้ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นรายได้หลัก
อืม
เราอาจจะค่อยเรียกเขาว่าเป็นบริษัท plant based food ก็ได้นะครับ แต่ว่า plant based food เนี่ยให้ตัว margin ได้ดีจริง
ก็
นะครับ
มองเป็น plant based สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็มองงี้เลยมองว่าเป็น traditional เก้าสิบ plant based สิบ ก็เข้าใจง่ายดีอืม
ใช่ ครับผม อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของฝั่งความสามารถในการทำกำไร
อืม
ส่วนอ่าสถานะทางการเงิน asset ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นค่าความนิยมเลย เพราะว่าค่าความนิยมเนี่ยมันจะถูกรับรู้ตอนที่เขาไป เอ็ม แอนด์ เอ มา
ก็คือนางซื้อเก่งมาก
ซื้อเก่งมากจนค่าใช้จ่าย
เป็นนางซื้อหนึ่งก่อน
เออจนแบบ intangible asset เนี่ยมันกลายเป็นสัดส่วนครึ่งหนึ่งของ asset ทั้งหมด
อืม
อืม ก็มาจากการเข้าซื้อบริษัท New Protein Boosted แล้วก็ Big Idea Big Idea นี่น่าจะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เข้าไปลงทุน
Startup
อ่า เข้าไปลงทุนในบริษัทอาหารต่างๆนะครับผม
อ่า
ก็ประมาณไอไอตัวของ intangible asset หรือค่าความนิยมเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลูกหนี้กับสินค้าคงเหลือ
อืม
พอพูดถึงลูกหนี้กับสินค้าคงเหลือเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าการที่เขา take บริษัทมาเยอะๆ การที่เขาเพิ่มรายได้เข้ามาเยอะๆเนี่ยมันคุ้มค่าไหมว่าเฮ้ยถ้ามีสต็อกเพิ่มขึ้น
อืม
ขนาดกิจการขยายมากขึ้นเนี่ยตัวของ inventory turnover หรือว่าระยะเวลาในการขายเนี่ยมันสั้นลงไหมหรือว่ามันยาวขึ้น
อืม อืม
คือเดิมทีเนี่ยก่อนที่ก่อนที่เขาจะไป take over City Food เนี่ยตัวของระยะเวลาในการขายเนี่ยมันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด วัน
อืม
ปิดปีมาปี สองห้าหกสาม พอรับรู้ City Food เข้ามาเต็มๆเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด วัน
City Food เป็นบริษัทผลิตนะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสตาร์ทอัพนะครับ
ใช่เป็นบริษัทผลิตไม่ใช่
ดังนั้นเนี่ย
อ่าไม่ใช่สตาร์ทอัพ
มันก็มีเรื่องของนี่แหละระยะเวลาเข้ามา เพราะว่ามันก็เป็นจุดอ่อนของธุรกิจโรงงานนะ
ใช่
มันใช้เวลาในการตัวเลขพวกนี้มันจะแย่ลงเนาะ
อืมเพราะว่าสต็อกมันเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันก็ต้องบริหารตรงนี้ให้ดีขึ้น แต่ว่าถามว่าเขาบริหารดีไหมก็ถ้าเทียบ
อืม
Q on Q จาก คิว สาม ปี หกสาม มา คิว สี่ ปี หกสาม เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะ จากรู้สึกว่ารู้สึกว่าน่าจะจาก หกสิบสาม วันอ่ะมันเหลือแค่ ห้าสิบเอ็ด วันระยะเวลาในการขายก็ดีขึ้นอยู่ก็โอเค
อืมอ่ะก็ดีขึ้นก็ดีขึ้น
เพราะว่าก็คุณถนัดธุรกิจนี้แล้วคุณบริหารได้อย่างนี้ดีภาพมันก็จะดูดีอยู่แล้ว
อืม อืม
อ่ะนะครับ liability หรือว่าหนี้สินหนี้สินส่วนใหญ่ของทาง NRF เนี่ยจะเป็นเจ้าหนี้การค้ากับภาษีรอตัดบัญชี ส่วนใหญ่เป็นหนี้สินที่ไม่มีดอกเบี้ยเลย เพราะว่าพอเขา ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยก็คืนเงินกู้ยืมไป
อืม
นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีเงินกู้ยืมพอมีบ้างจากการที่เขาเอาไปซื้อกิจการ หรือหรือว่าใช้ในการเป็นเงินหมุนเวียนในภายในบริษัท
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่า ดี อี ratio อยู่ที่เท่าไหร่ ดี อี ratio อ่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม เท่าเท่านั้น เพราะว่าเขาเพิ่ง ไอ พี โอ ไป ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขามี room ในการที่เขาจะกู้เพื่อซื้อบริษัทเพิ่ม หรือว่าซื้อโลอ่าซื้อเครื่องจักรมาผลิตเพิ่ม
อืม ดี อี เท่าไหร่นะขออีกที
ดี อี ศูนย์จุดสาม เท่าครับ
อืม
น้อยมาก ก็ถ้าถามว่าเป็นผมผมคิดว่าเขาคงออกไปซื้อบริษัทเพิ่มตามแผนที่เขาอยากจะทำแหละ เขาตั้งใจจะเป็นสตาร์ทอัพเรื่องของ
อืม
Food Tech อยู่แล้ว
อืม
นะครับ ก็แต่ว่าต้องจับตาดูไปว่าไอสิ่งที่เขาซื้อเข้ามาเนี่ยมันจะ perform อย่างที่เขาคิดหรือเปล่าว่าเฮ้ยซื้อร้อยมีหนึ่งตัวเป็นยูนิคอร์นได้ก็โอเค นะครับ ส่วน cash flow เนี่ยมันจะเป็นบวกลบบวก เพราะว่าตัวบวกเนี่ยกำไรมีคุณภาพเนื่องจากมีค่าตัดจำหน่ายในพวกค่าความนิยมสิทธิบัตรอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะ แล้วก็มีค่าเสื่อมในโรงงานอยู่เยอะเหมือนกันนะครับทำให้กำไรที่เขารับรู้มาเนี่ยไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดออกไป ส่วนตัวลบจากการลงทุนเนี่ยหลักๆมาจากการซื้อกิจการ แล้วตัวบวกตัวสุดท้ายเนี่ยมาจากการ ไอ พี โอ เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
ประมาณนี้สำหรับฝั่งปริมาณของตัว NRF ถึงชั่วโมงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
อ่ะ ก็ความจริงถ้าไม่มีสาระก็หยุดก็ได้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องฝืนต่อให้ยาว
ไม่
อ่ะ ทีอ่ะไหนลองทิ้ง key idea ตัวนี้เราลองคอมเมนต์สักข้อที่ก่อนจากกัน
คืออี key idea ผมรู้สึกว่าตัว NRF เป็นตัวที่เกาะเทรนด์เก่ง
อืม
คือพอมันมีเรื่องกัญชงกัญชามา แกก็ไปซื้อกัญชงกัญชาเลย
อืม
เรื่องของ plant based food โอเค มันเป็นเทรนด์ระยะยาวแต่ว่า mega trend เป็นเทรนด์ที่แบบจะมาจริง มาเป็นกระแสหลักบนโลกไหม ผมก็ยังคิดว่าตัวของ plant based food เนี่ยมันแทนที่เนื้อสัตว์เก่าๆได้ยาก
อืม
นะครับ
ยกเว้นถ้าถูกกว่ามากอืม
อ่าใช่ ยกเว้นถ้าถูกกว่ามาหรือว่าเอาไปใช้ในอุตสาหกรรม ผมว่าอันนี้อาจจะมาถ้าเอาไปใช้แทนอุตสาหกรรม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ specialty อย่างเช่นว่าแบบบางคนเนี้ยกินเนื้อวัววากิว เอไฟว์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนเลือกเนื้อวัวดำออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยมันทดแทนกันไม่ได้เพราะว่าวัวแต่ละที่หรือว่าเนื้อแต่ละที่เนื้อปลาเนื้อวัว เนื้อหมู หมูยังมีหลายประเภทเลยไก่ก็มีหลายประเภทเออมันมันก็ยังมีความแตกต่างกันโดยเฉพาะดังนั้นแล้วว่าคนที่คนที่เขามี
อืม
taste แบบรับรู้ในการที่อยากจะกินอาหารอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยังต้องการเนื้อสัตว์จากธรรมชาติอยู่คิดว่า plant based ตรงเนี้ยมันจะทำแทนได้ยากเหมือนกัน ยกเว้นแต่ว่าในอนาคตมันจะมีเทคโนโลยีที่แบบล้ำขึ้นมาอีก
อืม
มันสามารถ เลียนแบบได้เลยว่า plant based อันนี้เป็นเนื้อวากิว เอ ไฟว์ อันนี้เป็นวัวดำอะไรอย่างเงี้ยคุโรบุตงคุโรบุตะอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดผมว่ามันก็มันก็อาจจะมาได้ถ้าต้นทุนต่ำกว่า
อืม
แต่ว่าในในวันนั้นนะมันก็ต้องดูว่ามันมันจะมาจริงหรือเปล่า
อืมหรือออกเป็นกฎหมายว่าทำปศุสัตว์ได้ประเทศละเพราะว่าจริงๆปศุสัตว์อะจริงๆแล้วการทำปศุสัตว์อะทำให้โลกร้อนมากเลยนะ
นะครับ ใช่ อืม
เพราะว่าพวก
ปล่อยคาร์บอนปะ
ปล่อยคาร์บอนมีเทนมาในมาในตด
วัวขี้วัวตด
คือพวกสัตว์พวกนี้เวลามันกิน พวกวัวเวลากินหญ้าแล้วเวลามันมันมันย่อยแล้วมันจะมีมีเทนแล้วมันทำให้โลกร้อนขึ้นเยอะส่งผลค่อนข้างเยอะจากปศุสัตว์นะดังนั้นเนี่ย
ปล่อย อา อา อา
ถ้าอนาคตมีเรื่องของ carbon footprint มีเรื่องของการควบคุมปริมาณคาร์บอนในแต่ละประเทศ
อือ ๆ อืม
เราอาจจะเห็นก็ได้ว่าเทรนด์อาจจะมาเพราะว่าอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆรถยนต์ไฟฟ้าที่ออกกฎหมายมาเลยว่าห้ามใช้รถยนต์ธรรมดาแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแบบนั้นเนาะก็เป็นอีกรูปแบบนึงส่วนของผมเนาะผมมองในมุมมองของเรื่อง
อา ครับ อืม อืม
การการทำธุรกิจคล้ายลงทุนในสตาร์ทอัพมากกว่าเพราะว่าถ้ามองใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลักของธุรกิจเขาแล้วเนี่ยเขาดูไม่ได้โฟกัสที่จะโตแบบ aggressive เท่าไหร่แต่ไปให้คุณค่าในการลงทุนในบริษัทอื่นๆหรือกองทุนอื่นๆมากกว่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราลงทุนในบริษัทนี้เราคงต้องมองเป็นเหมือนเราเป็นกองทุน food tech สักกองทุนหนึ่งที่ที่เลือกที่จะไปลงทุนในธุรกิจที่อาจจะเป็นยูนิคอร์นในอนาคตก็ได้
อา
ดังนั้นก็คงจะต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันโดยเฉพาะความสามารถในการลงทุนของบริษัทเขาด้วยเนอะแล้วก็เรื่องของ
ครับ
อัตราส่วนทางการเงินต่างๆเนี่ยเวลามันลงทุนอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของค่าความนิยมค่อนข้างเยอะเนี่ยบางทีมันทำให้อัตราส่วนหลายๆตัวมันเพี้ยนไปมันเปลี่ยนไปเนอะ
อะฮะ
ก็อาจจะต้องไปวิเคราะห์งบกันแบบละเอียดอีกทีนึงว่าเอ๊ะเขาไปลงทุนแล้วมันได้ผลตอบแทนดีไหมนะยังไงนะคุ้มค่าหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนมองเขาเป็นกองทุนสักกองทุนนึงก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็กลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST